ท่านพโยคาวจรทั้งหลาย และบรรดาพระภิกษุสมณเณรทั้งหลาย สำหรับวันนี้ เป็นเวลาก่อนการเจริญพระกรรมฐาน ก็ขอปรารภกับท่านเรื่องนรก ที่เรียกกันว่า ยมโลกียนรกต่อไป สำหรับยมโลกียนรกขุมที่สองเรียกว่าสิมพลีนรก สิมพลีนรกที่หรือว่าที่เราเรียกกันว่านรกต้นงิ้วนี่เราทราบกันดี ว่านรกขุมนี้เป็นนรกที่สำหรับลงโทษท่านที่ชอบทำกาเมสุมิจฉาจาร ก่อนที่จะพูดถึงนรกก็ขออธิบายคำว่ากาเมสุมิจฉาจารเสียก่อน โดยมากเรามักจะมีความเข้าใจ กันว่าการละเมิดสามีเขาหรือว่าภรรยาเขามีโทษตามนี้ สำหรับเรื่องของผู้ชายนี่เป็นการแย่งสามีนี่ถูกต้อง รู้ว่าชายคนนี้เขามีภรรยาอยู่แล้ว เราก็ตั้งใจไปยื้อแย่งความรักทำลายจิตใจภรรยาผู้เป็นที่รัก เมื่อเป็นทำละเป็นนั้นว่าต้องโทษต้องตกนรกขุมนี้ที่เรียกว่าสิมพลีนรก และจงอย่าลืมว่าบรรดาท่านนั้นหลายที่ตกนรกขุมนี้ต้องผ่านนรกขุมใหญ่มาก่อน แล้วก็ผ่านบริวารมาก่อน นี่มาพูดกันถึงผู้หญิง สำหรับชายที่ละเมิดผู้หญิง ไปร่วมประเวณีกับผู้หญิงที่เรียกกันว่ากาเมสุมิจฉาจาร นี่ไม่ไม่ใช่หมายความว่าเราจะเพาะไปละเมิดแต่เฉพาะสตรีที่ท่านมีสามีแล้วเท่านั้น ตามพระบาลีท่านกล่าวว่าสตรียี่สิบประเภท เมื่อเราจะจำแนกประเภทมันก็ยุ่ง จำยาก เอาก็ได้เพียงว่าสตรีใดที่มีสามีแล้วและกำลังอยู่กับสามีก็ดี หรือว่าสตรีใดที่ไม่ได้มีสามี หรือว่ามีสามีแล้วแต่เลิกล้างกันไป แต่ว่ายังอยู่ในปกครองของบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งซึ่งเป็นผู้ปกครองโดยตรง อย่างนี้ถ้าหากว่าเกิดความรักกันขึ้นกับชายคนใดคนหนึ่ง แต่ว่าผู้ปกครองเขายังไม่ได้ยินยอมยกให้ ถ้าไปร่วมประเวณีกันเข้าต้องมีโทษ ตกนรกขุมนี้ ฉะนั้นขอท่านทั้งหลายจงโปรดมีความเข้าใจ ว่าสำหรับสตรีนี่หนักมากเราเลี่ยงไม่ค่อยจะไหว เพราะแต่ละคนก็มักจะมีความมีผู้ปกครองอยู่ เช่นมีบิดามารดาปกครองมีพี่มีน้องปกครองมีญาติปกครอง นั่นก็เรียกว่ามีบุคคลที่เขารับปกครองแทนญาติแทนบิดามารดา สมมติบิดามารดาไม่มีญาติพี่น้องไม่มีแต่ว่ามีบุคคลใดบุคคลหนึ่งรับปกครอง เราก็ต้องรับอนุมัติจากการจากผู้ปกครองก่อน หนักมากนะ แล้วถ้าหากว่าจะถามว่าโทษมีกับใครก็ต้องตอบว่าโทษมีด้วยกันทั้งสองคน ไม่ใช่ว่าหญิงใดที่ไปแย่งสามีเขา รู้ว่าชายคนนั้นมีภรรยาอยู่แล้ว นั่นก็ไปร่วมรักยื้อแย่งสามีของเขาจะมีโทษเฉพาะหญิงผู้เดียวไม่ใช่ผู้ชายก็มีด้วย ชายใดที่ชอบเป็นเจ้าชู้ และไปยุ่งกับลูกเขาก็ดีภรรยาเขาก็ดีคนในปกครองเขาก็ดี ก็ไม่ใช่มีโทษแต่ผู้ชายก็ผู้หญิงด้วยไปด้วยกันเพราะร่วมกัน นี่ขอได้โปรดหาความเข้าใจตามนี้ไปด้วยและพูดกันตามพระวินัย ที่พูดมาตามนี้ถ้าบังเอิญเป็นการบังเอิญอย่างยิ่ง บรรดาท่านทั้งหลายที่ศึกษา ได้ มโนมยิทธิไว้แล้วท่องเที่ยวไปจะลองไปชมดูก็ได้ ถ้าเราสงสัยแล้วก็ถามบุคคลผู้ควบคุมเขาได้เขาอาจจะอาจจะอธิบายให้ฟัง ว่าแต่ละคนละคนที่มีโทษอย่างนี้นั้นในสมัยมนุษย์ทำอะไรไว้ อย่างนี้เขาจะอธิบายให้เข้าใจ แต่ก็ระวังนะ บางทีนายนินิ ผู้ควบคุมนรกนาย นิยบาลนิยบาลเนี่ยอีตาเนี่ยแม้เรียกกันยากลิ้นแข็ง แกไม่ค่อยจะพูดกับเราเหมือนกัน ถ้าทางที่ดีจะไปแล้วก็ผ่านสำนักพญายมก่อน ขออนุญาตท่านท่านจะให้ไปที่ใด เราก็ไปตรงนั้นจะให้ใครควบคุมเราไปแล้วก็ไปกับท่านผู้นั้นผู้นั้นจะชี้แจง ให้เราทราบถึงว่าอดีตกรรมของสัตว์ว่าเขาละเมิดแบบไหน ก็ทักสงสัยเหมือนกันว่าในปัจจุบันเนี่ยเรื่องนี้มันจะหนักๆอยู่สักหน่อย แต่ว่าท่านจะถามว่าถ้าบังเอิญสตรีใด ที่รับจ้างบรรเทาความรู้สึกในด้านการมากามารมณ์ สตรีผู้นั้นเขาจะเป็นผู้ ต้องมีโทษในกาเมสุมิจฉาจารไหม ก็ต้องตอบว่าถ้าเขาตั้งเป็นร้านค้าแบบนั้นเขาไม่มี แต่สำหรับท่านชายนี่สงสัยเหมือนกัน ถ้าทางที่ดีแล้วก็พวกที่ได้มโนมยิทธิไปถามนายนิรยาบาลก็แล้วกันนะ จะได้หมดสงสัย ผม นี่พูดกับพระกับเณร ถ้าจะอธิบายไปมันก็จะเฟ้อจัดดีไม่ดีถ้าจะหาว่ามาแกล้งเอาโทษ มาแกล้งกล่าวให้มันหนักและท่านทั้งหลายจะได้เข็ดหลาบหรือว่าเชื่อถือผมไม่ต้องการอย่างนั้น ต้องการอย่างเดียวให้ท่านทั้งหลายศึกษาคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ดีแล้วก็ไปพิสูจน์ด้วยตนเองผมต้องการแบบนั้น แต่ความรู้อย่างนี้ผมเองจะพูดให้ละเอียดก็ไม่ได้ เพราะจะพูดยังไงมันก็ไม่ละเอียดนรกทุกขุมใครจะไปนั่งดูคนทุกคนที่เขาเสวยทุกขเวทนา เพราะนั้นว่าถ้าท่านไปได้ไปคลาละขุมและดูให้ละเอียดจำให้ดีแล้วเอามาเป็นเครื่องสอนตัว ว่าการทำแบบนี้มันเป็นทุกข์เป็นโทษอย่าทำเลย และประโยชน์แห่งการเจ้าชู้ก็ไม่เห็นจะมีอะไร ไม่มีอะไรเป็นคุณมันมีแต่โทษ อย่าพูดกันไปเลยนะจะขัดคอกัน สำหรับคนที่เจ้าชู้ไปดูกันเองก็แล้วกัน นี่มากล่าวกันถึงสิมพลีนรก ท่านกล่าวว่ายมมโลกียนรกขุมที่สองมีชื่อว่าสิมพลีนรก ในนรกขุมนี้ปรากฏเต็มไปด้วยป่าต้นงิ้ว ต้นงิ้วก็เป็นต้นงิ้วนรก แต่ละต้นมีหนามเหล็กคมเป็นกรด ยาวประมาณสิบหกองคุลี สิบหกองคุลีนี่เป็นองคุลีของนรกไม่ใช่องคุลีของเรา แต่ความจริงหนามนิดเดียวแล้วก็แย่แล้ว นั่นก็ในหนามนั่นก็เป็นหนามเหล็กลุกเป็นเปลวไฟอยู่ตลอดเวลาเป็นนิดไม่มีวันที่จะดับร้อนแดงโชน แล้วก็บางแล้วมันมีสภาพเหมือนสปริง สัตว์นรกตายขึ้นไปเลือดโชกร้อนบางทีมันลัดผึ่งแทงทะลุหลังเลือดแดงฉาน ดูแล้วน่าหวาดเสียว เอาย่องไปดูกันแล้วกัน ท่านกล่าวว่าเมื่อ ในขุมนรกขุมนี้ที่เต็มไปด้วยสัตว์ทั้งนรกทั้งชายและก็หญิง ก้มหน้าก้มตาเสวยทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัส นี่ผมอ่านบาลีแล้วก็สำนวนมันขัดขัดแล้วก็โปรดทราบไปด้วยว่าไม่อยากจะทิ้งพระบาลี เพราะผมไม่อยากจะใช้คำว่าผมรู้เอง ในบางเวลาสัตว์นรกหญิง ไปคอยอยู่บนต้นงิ้วแล้ว ขึ้นไปคอยอยู่ก่อน นี่ก็สัตว์นรกชายอยู่ใต้ต้น แงนหน้าขึ้นไปเห็นสาวที่รัก ถูกหนามงิ้วแหลมคม ทิ่มแทง เลือดไหลโสมหนังถลอกปอกเปิกเพราะกระแสไฟ ก็มีความกลัวไม่กล้าจะตามขึ้นไปตอนนี้รักไม่ไหว ชักรักไม่ไหวซะแล้วเธอมีทุกขเวทนาอย่างหนัก นายนิรยบาลทั้งหลายก็เงื้อเงือดเงื้ออาวุธมีหอกบ้างดาบบ้างแหลนบ้างเหลาบ้าง ขู่แต่ข้อบังคับให้ขึ้นไป ท่านบอกว่าด้วยอำนาจของความกลัว แต่ผมอยากจะบอกว่าด้วยอำนาจของกรรมชั่ว ที่เป็นคนเจ้าชู้ชอบทำกาเมสุมิจฉาจาร ไม่เคารพในความรักของผู้ปกครองและบิดามารดาของเขา เขาพวกนั้นก็จำจะต้องปีนป่ายขึ้นไปบนต้นงิ้ว ตั้งก้มหน้าก้มตาฝ่าฟันหนามงิ้วขึ้นไปฝ่านะไม่ใช่ฟัน เจ้างามหนามงิ้วมันก็ทบนิดเดียวแผลเวอะหวะแดงฉานไปด้วยเลือด แล้วไอ้หนามงิ้วก็เป็นหนามเหล็ก เป็นไฟแดงโชนมันก็ไหม้กายทั้งตัว ฟังแล้วก็ตามคิดตามนึกไปด้วย เมื่อขึ้นไปแล้วด้วยอำนาจของความกลัวทำไมอย่างนั้นเลือดสาดเต็มท่วมกาย เมื่อขั้นขึ้นช้าเกินไปไม่ทันใจของนายนิรยบาล นายนิรยบาลก็เอาหอกแทงเข้าที่ขาบ้างที่ตัวบ้างที่เท้าบ้าง แล้วก็ดันเอาขึ้นไป เอาด้ามหอกตีที่ศีรษะบ้างบังคับปากก็ร้องเร่งบังคับว่าขึ้นไปเร็วๆไปหาคู่รักของเจ้า ขึ้นไปเร็วๆเร็วเท่าไหร่หนามนิ้วก็บาดแรงเท่านั้น ดีไม่ดีมันก็แทงทะลุหลังเป็นหนามสปริง เป็นนั้นว่าเขาก็ต้องก้มหน้าก้มตาตายขึ้นไปตายลงมาอีท่านั้นนั่นแหละ เป็นนั้นว่าคนรักขึ้นไปคอยก็ต้องไปหาคนรักเหมือนกับสมัยที่เป็นมนุษย์นัดกันไว้ไปไปพบที่ไหนล่ะ ฝ่ายหญิงนัดให้ชายไปพบและฝ่ายชายนัดให้หญิงไปพบไปพบกันตรงไหนก็ต้องไปตรงนั้น สภาพเดิมเป็นอย่างนี้ฉันใด ในเมืองนรกคือต้นงิ้วเมื่อหญิงไปอยู่ที่ไหนชายก็ต้องตายไปที่นั่น ชายไปอยู่ที่ไหนหญิงก็ต้องตายเข้ามาหาที่นั่นการขยับร่างกายไม่มีใครอยากจะขยับเพราะมันทั้งแหลมทั้งคมของหนามงิ้ว ท่านก็กลับไปบอกว่าก็ยิ่ง เมื่อขยับกายมากเท่าไรเร็วเท่าไรก็บาดตัวแทงทะลุมากเท่านั้น มีหนามซ้ำยังร้อนระอุสุกไปด้วยเปลวไฟเหลือที่จะทน เหลือทนหรือไม่เหลือทนก็จำจะต้องทนคำว่าตายไม่มี เพราะว่าหนามนั้นลุกเป็นเป็นเปลวไฟ ครั้นสุดที่อดทนหนักเข้า ปีนป่ายขึ้นไปไม่ไหวก็บ่ายศีรษะลงมาหมายจะลงไม่ไหวแล้วทั้งร้อนทั้งเจ็บ ไปหาคู่รักไม่ไหวเพราะคู่รักอยู่สูงเกินไป มันทรมานกายทรมานใจ นายนิรยาบาล เห็นดังนั้นก็เอาหอกแทงซ้ำกระหน่ำเข้าไปเลือดก็สาด ก็ร้องขู่บังคับว่ามึงจงเร่งขึ้นไปไปหาชู้ของมึงไปหาคนรักของมึงบนต้นงิ้วโน้นจะกลับลงมาไม่ได้ เขาอดรนทนไม่ไหวก็ต้องไปอ้าปากร้องขอความวิงวอนแต่ว่าอย่าหวังเลย อย่าหวังว่านายนรกเจ้าหน้าที่หรือว่าผู้คุมและนายนรกพวกนี้แกจะมีความสงสารเพราะกฎของกรรมคำว่าสงสารไม่มีในเมืองนรก นี่ท่านทั้งหลายที่บอกว่าต้นงิ้วพังหมดแล้วนะฟังให้ดีนะไม่พัง เคยทราบมาบอกว่าเห็นต้นงิ้วทุกต้นเต็มไปด้วยคนแต่ละคู่ ถ้าชายใดที่มีความเจ้าชู้คบสู้ชู้สู่สาวก็หญิงมาก ก็มีชายหนึ่งหญิงเยอะ แต่หญิงใดถ้าบังเอิญคบชู้สู่ชายคนเดียว ร่วมรักกับชายหลายรายด้วยกัน ซึ่งไม่รับอนุญาตจากบิดามารดาหรือผู้ปกครองก่อน ก็หญิงหนึ่งชายหลาย เป็นนว่ารู้กันโดยปริมาณ เออหนักใจเหลือเกินนะ เป็นอันว่าก็จำเป็นจะเจ็บจะปวดจะหนามจะแทงไฟจะไหม้ก็ต้องขึ้นไปจะทนอยู่ไม่ได้ข้างล่าง เมื่อวิงวอนเขาอย่างอยู่อย่างนี้เมื่อนายนิติบาลฟังได้ฟังวาจาของเขาอย่างนั้น ก็แทนที่จะมีความเมตตาปราณีกับโหมกำลังทิ่มแทงตีขนำซ้ำลงไปอีกเอาให้หนักเข้า บรรดาสัตว์นรกทั้งหลายเหล่านั้นก็จำใจต้องปีนป่ายขึ้นไปเป็นปลายต้นงิ้วนั้นไปหากันให้ได้ ทั้งๆที่มีความเจ็บปวด แหมสำนวนท่านผมไม่อ่านให้ครบนะ สำนวนท่านพรรณนามากได้เกิดเพราะว่าสำนวนอย่างนี้ฟังไปแล้วแหมมันก็ขัดขัดหูจะกลายเป็นนักประพันธ์ไป ครั้นขึ้นไปถึงปลายต้นงิ้ว ก็แลเห็น สัตว์นรกหญิงซึ่งเป็นคนรักกลับลงมาข้างล่างเสียแล้วแม่นั่นทนไม่ไหว อยู่มันร้อนมันเจ็บก็เอาลงมาข้างล่างซะอีกเอาพอเจ้าหนุ่มขึ้นไปไม่เห็นมันไม่ทันนี่ ไอ้การลงของแกมันก็เร็วแบบอัศจรรย์คำความจริงความเร็วแบบนี้ไม่ถือว่าเป็นอัศจรรย์ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าแกมันร้อนต้องรีบลง นายนิรยาบาลทั้งหลายก็เงื้ออาวุธสตราวุธบังคับให้สัตว์นรกหญิงปีนป่ายขึ้นไปหาชายเออก็ดีเหมือนกันความจริงเนี่ยเรารักกันนะ เรารักกันนี่เขาก็ปฏิบัติตามใจที่เรารักเพราะในสมัยที่มีชีวิตอยู่มันจะมืดมันจะค่ำมันจะฟันฝ่าอันตรายยังไงก็ตาม คนรักอยู่ที่ไหนนัดกันไว้ที่ไหนเราไปที่นั่น แต่ว่าตอนนี้ที่ เราไม่ได้นัดกันวันนายนิรยาบาล แกก็ช่วยแนะนำบอกโน้นคนรักอยู่ที่โน่นจ้า อย่าลงมาข้างล่างสามีของเธออยู่ข้างบนไปหาสามีของเธอ ที่นี่ไม่มีใครเขาจะเป็นสามีแทน เป็นอันว่าพ่อชอดยอดชู้คู่เชยอยู่ข้างบน ครั้นทำรีรอไม่กล้าจะขึ้นนายนิรยาบาลแกก็ทุบตีขนำและแทงในหลาวเหล็ก ขับไสไล่ส่งให้ขึ้นไปทั้งทั้งที่เลือดสาดท่วมตัวไฟก็ไหม้หนังก็ปอกถลอกปอกเปิก ได้รับความเจ็บปวดเสวยทุกขเวทนาอย่างสาหัส ครั้นพอขึ้นไปถึงก็กลับเห็นสัตว์นรกชายลงมาอีกแล้ว เพราะพระทูลกระหม่อมแก้วท่านทนความร้อนความเจ็บไม่ไหวก็ไหลลงมาข้างล่างอ้าว เขาทั้งสองคนไม่มีโอกาสจะได้พบกัน เพราะว่าโมโอโอเอโมกลัวเจ็บเนี่ยมันไม่ได้พบกันนะเวลาที่รักกันในเมืองมนุษย์ไม่กลัวอะไร ในเวลาขึ้นไปแบบนี้เขายุเขาแนะนำเขาส่งเสริมไม่แหมก็พบกันไม่ได้ก็น่าแปลกใจ ได้แต่เฝ้าเวียนกันไปเวียนกันมาขึ้นชายขึ้นหญิงลงหญิงหญิงขึ้นชายลงลอกกันแบบนั้นไม่ต้องรู้จักพบกัน ท่านบอกว่าต้องเสวยทุกขเวทนาแบบนี้ตลอดกาลตลอดสมัยอย่าลืมนะ มันหนึ่งหนามคม สองร้อนไปด้วยเปลวไฟ สามหนามสปริงกระทุ้งร่างกายให้ทะลุข้างหลังได้ไอ้เลือดจะมาโซมตลอดเวลา สี่นายนิรยาบาล ก็ทิ่มแทงไปด้วยหอกตีไปด้วยหอกได้แหลนเหลา ท่านกล่าวว่าจนกว่าจะสิ้นกรรมนี่ยังไม่จบแค่นี้นะ นรกที่เต็มไปด้วยความรักมันต้องรักกันมากสักหน่อย ท่านกล่าวต่อไปว่าสัตว์นรกบางพวก ขณะที่กำลังปีนป่ายขึ้นไปต้นงิ้วนั้น นอกจากจะถูกนาย นิรยาบาล ทิ่มแทงในหอกแหลนเหลาแล้ว ก็ยังมีแรงการนรกอันมีปากเป็นเหล็ก คอยจิกอวัยวะน้อยใหญ่อยู่ข้างบนต้นไม้นั่นอีก จิกแล้วก็กินเป็นอาหารแบบอร่อยอร่อยไอ้ความจริงเจ้านกประเภทนี้เป็นแบบนกประเภทลงโทษมันไม่อิ่มหรอก ยังคิดว่ากินอิ่มเห็นเป็นอาหารอร่อยก็เจ็บก็เจ็บร้อนก็ร้อนจากหนามจาก ไฟยังไม่พอโดนไอสัตว์พวกนี้ประเภทจิกเขาอีกดึงทึ่งเนื้อโอ้ก็ลองนึกดูกันแล้วกันนะ ว่ามันขนาดไหน ไม่รับทุกขเวทนาทุกขทรมานหนักยิ่งขึ้นขั้นลงมาข้างล่างก็ต้องถูกสุนัขนรกตัวใหญ่ เอามาพากันมาเป็นฝูงๆนี่หล่นลงมาเนี่ยไอ้เจ้าหมาก็วิ่งมาอีกกินกันฝูงทึ่ง ทึ่งเนื้อกินหัวกินหางก็ว่ากันไปตามเรื่องรุมแย่งกันกินกินแบบแย่งกันแบบหิว สัตว์นรกที่ตกลงมาก็ถูกนานิริบาลอ้าว ทิ่มแทงเขาอีกซ้ำไปดีหอก ต้องรับทุกขเวทนาอย่างสาหัสแบบนี้จะนับเป็นปีเป็นเดือนไม่รู้ว่าเท่าไหร่ เป็นอันว่าที่ต้องมาเกิดทั้งกล่าวทั้งโทษว่าการที่ต้องมาเกิดในฉิมพลีนรกนี้ ก็เพราะว่าเมื่อเขาเป็นมนุษย์ ได้ประพฤติร่วงกาเมสุมิจฉาจาร คือคบชู้สู่สาวผิดศีลผิดธรรมผิดประเพณี เป็นชายประพฤติชั่วเป็นคนเจ้าชู้ในภรรยาคนอื่นบุตรสาวคนอื่น ที่ไม่ได้รับอนุญาตและคนในปกครองของบุคคลอื่นถ้าเป็นหญิงก็ประพฤติชั่ว คบชู้ในสามีของบุคคลอื่น หรือเป็นหญิงที่มีสามีอยู่แต่ก็ยังมักมากในกามาคมกามคุณ ไม่มีสติสัมปชัญญะไม่ได้เคยนึกว่าสามีของเรามีแล้วอย่าไปยุ่งกับสามีคนอื่นอย่าไปยุ่งกับชายอื่น ไม่ประมาณตนไม่เกรงต่อบาปกรรมอันลามก จำชั่ว ประพฤติอสัตธรรมอสัตธรรมนี่ก็คือร่วมรักกับคนที่ไม่ใช่สามีของตน คบชู้สู่ชาย หรือว่าเป็นชายที่มีภรรยาอยู่แต่ว่าเป็นผู้หลงไหลตามใจตน เป็นคนไม่มีหิริไม่มีความอายไม่มีโอตตัปปะไม่เกรงกลัวแต่ความชั่ว คือผิดสัญญากับภรรยา ประพฤตินอกใจภรรยาไปสู่หาเป็นชู้กับหญิงอื่นดังนี้เป็นต้น เป็นอันว่าหญิงยี่สิบจำพวกจะลืม มาแตกการทำลายขันธ์แล้วก็ต่างคนต่างมาเกิดเป็นสัตว์นรกและเสวยทุกขเวทนาในสิมพลีนรกนี้จนกว่าจะสิ้นกฎของกรรม ท่านใช้คำว่าจนกว่าจะสิ้นกฎของกรรม นี่เราก็มานั่งคุยกันนิดพระบาลีที่กล่าวไว้ตอนนี้ก็มานั่งวิจัยกัน ก็มีบรรดาท่านผู้ทรงฌาน หรือว่าได้อภิญญา ท่านเคยคุยสู่กันฟัง ว่าบรรดาสัตว์ทั้งหลายในเมืองนรกนี้ ถ้าลงไปอยู่ในนรกมันเป็นการพอดีกับต้นงิ้ว ตอนนี้ไอ้ต้นงิ้วน่ะมันพอดี ถ้าสมมติว่าในสมัยปัจจุบันนี้นะคนที่ชอบในเรื่องกาเมสุมิจฉาจารนี่ผมว่ามาก ที่ใช้คำว่าผมนี่ขอพูดกับพระกับเณร เท่าที่สังเกตนะครับ มีเด่นเหลือเกินคนที่ชอบนอกใจสาภรรยาคนที่ชอบนอกใจสามี ดีไม่ดีคนที่สร้างความรักขึ้นมาเอง แล้วก็ตกลงกันเองบ้าง บางทีก็ถือว่าอารมณ์รักประเภทนี้เป็นกีฬาประเภทหนึ่ง หมายความว่าต้องการจะร่วมรักสมัครใจกับใครก็ว่ากันไปตามบทตามเพลง และก็ไม่ได้คิด ไม่ได้คิดคิดว่าจะสมสู่อยู่ร่วมกันในฐานะสามีภรรยาอันนี้ไม่มี มีความประสงค์อยู่อย่างเดียว นั่นก็คือว่าต้องกลายต้องการจะคลายอารมณ์แห่งความใคร่ของตัวเท่านั้น เป็นอันว่าท่านทั้งหลายในสมัยปัจจุบัน ตอนพูดกันถึงตอนนี้ก็รู้สึกว่าหนักใจไม่น้อยจริงๆ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าทราบดี เพราะว่าวัดเนี่ยมันเป็นที่รวมของข่าว ข่าวประเภทนี้มันเข้าวัดอยู่เสมอ นี่ก็มีบุคคลบางคน เขามาพูดในทำนองที่บอกว่าไอ้เรื่องต้นงิ้วนี่ผมไม่หนักใจ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเวลานี้คนมากในโลกนี้คนนับเป็นพันล้าน และก็นิยมการการสมสู่อยู่ร่วมกันในประเภทที่ถือว่าเป็นอิสระ ไกลตาจากผู้ปกครองนึกตาไกลตาจากคนอื่นนั่นถือว่าตัวเองไอ้ตนเองนั้นเป็นตัวของตัว ไม่มีใครสามารถจะมาบังคับกดขี่ได้จะอุทิศตัวให้แก่ใครก็เป็นเรื่องของของส่วนตัว นี่ที่บรรดาท่านทั้งหลาย เมื่อให้ฟังเขาพูดอย่างนี้ก็รู้สึกหนักใจ แต่ก็มีบางคนมาบอกว่าคนมากประเภทนี้ต้นงิ้วในเมืองนรกไม่พอจะบรรจุ เป็นอันว่าเขาอาจจะผ่านนรกขุมนี้ไปได้เรื่องนี้ไม่ต้องวิตกกังวล ทราบกันดีแล้วว่าต้นงิ้วที่เกิดขึ้นในเมืองนรก ไม่มีใครปลูก มันเกิดขึ้นโดยอำนาจกฎของกรรมความชั่วของบุคคลผู้ทำความชั่ว ฉะนั้นถ้าหากว่าบุคคลใดสร้างความชั่ว ทำตัวไม่ดี เมื่อตกลงไปในนรกขุมนี้ต้นงิ้วก็จะปรากฏขึ้นมาเป็นการพอดีกับบุคคลที่ถูกการลงโทษ ไม่ใช่ว่าไปนั่งรอปลูกอย่างเมืองมนุษย์ นี่เป็นอันว่าเราก็เลิกวิตกกังวลกันได้แล้ว ที่ว่าเลิกวิตกกังวลเพราะอะไรก็เพราะว่ามีคนหลายคนวิตกกันมากเหลือเกินว่านรกในนรกจะไม่มีต้นงิ้วพออันนี้ไม่ต้องวิตก เพราะว่ากรรมจัดสรรปันส่วนให้พอดิบพอดีกันไว้เสมอ เมื่อการร่วมประเวณีในด้านความรักระหว่างหญิงชาย ความจริงมันไม่ได้เกิดอะไรเป็นความสุขขึ้นมาเลย ถ้าเราจะใคร่ครวญจริงๆมันเป็นเรื่องที่น่าสะอิดสะเอียน มันเต็มไปด้วยความโสโครกเต็มไปด้วยความสกปรก หากว่าท่านทั้งหลายจะถามว่าผมน่ะรู้เรื่องเลย ผมก็ต้องตอบว่าเรื่องนี้ผมรู้ดี ไอ้การที่จะบวชกันได้นานๆแบบนี้มันก็ต้องรู้จักอะไรมาก่อน ไม่ใช่ไม่รู้จักเลยถ้าไม่รู้จักเลยมันก็อดสงสัยไม่ได้ แต่ความจริงเรื่องพวกนี้ผมไม่สงสัยเพราะรู้จักมาแล้ว และที่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วบอกว่าไม่ดีมันเป็นของโสโครกสกปรกผมก็เชื่อเพราะว่ารู้จักกันมา เพราะนั้นว่าอาศัยอำนาจกามคุณ ถ้าเรามีความสนใจในกามารมณ์นิดเดียว โทษที่จะต้องเสวยทุกขเวทนามันหนักกว่าความสุขที่จะพึงได้ เพราะอำนาจคลายความใคร่ไปเดี๋ยวเดียวมันเป็นของไม่ควร อะไรสำหรับวันนี้มองดูเวลาก็หมดเสียแล้ว อธิบายให้กันฟังที่เพียงโดยย่อพอที่รับฟังกันได้ ถ้ามีการสงสัยแล้วก็ขอท่านทั้งหลาย ที่ได้มโนวิมยิทธิแล้วพากันไปพิสูจน์ดูสิมพีนรก ว่าที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้จะมีผลหนักเบาเป็นประการใด สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วก็ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี